สุริยันจวนสิลับขอบฟ้า ฝูงหมู่นกกะแซวเสียง โบกโบยบินคอเคียง บวนดวนคืนบ่อนเคยยั้ง หวนกับลังบินลิบหลิ่ว สุดสายตาฟ้าย่อนยอน ตะวันลอนลับป่าไม้ สูญสิ้นเสื่อมแสง พระอาทิตย์เศร้าส่องแจ้ง บำบังเหลี่ยมเสาเสมน ลาตรีแซมดวงดาว เหือแขไขฟ้า ดาราแจ้งประกายแยง เยื้องโลกเมยยังย่อย ฮ่ำเพิดหน่วงหนาว สุคันธศาสตร์เสือ ม่วนหมู่บุปผา บางพองผ้ากันบาน พำละดูเดือนแหลง หย่อนว่าเมยเมยหง ห้วยห้ำโลกลุม พี่น้องเอ๋ย พายโพดให้ พ่อดินสื่นสุ่มอื่น ยามนี้มันหักเป็นยามแล้ง แดงหลวง ฟ้าบ่ส่ง พี่น้องเอ๋ย ฝนบ่ลงหยาดย้อย ใบไม้กะหล่นเหลือง บางพองไฟลวกไหม้ ลามลวกจนตายเมธานีสุด มืดควรคุ้มดาว พฤกษาเสียว ยืนตายกลางแดด คูควงแห่ง ยามแล้งย่านบ่ยัง บางพองไฟลุกไหม้ ลามลวกจนตายเมธานีสุด มืดควรคุ้มดาว พฤกษาเสียว ยืนตายกลางแดด คูควงแห่ง ยามแล้งย่านบ่ยัง สิริมาฮอดบั้น ผันเปลี่ยนเวียนถึง พี่น้องเอ๋ย วันที่สิบมกราระงมเสียงผู้ใฝ่ธรรมมาโฮมตั้ง บ่ว่าเหนือกลางใต้ไทยอีสาน ทุกกำฝ่ายทั้งฝั่งขวาและซ้าย หมายมั่นสิพบกัน